เริ่มเลย
พี่ออฟ เปิดตัวอลังการงานสร้างนะคะ
สุดๆครับผม
เออเป็นไงบ้างคะ
ก็โหเตรียมงานพอนานพอสมควรเลยครับ แล้วก็คือเราอยากเนรมิต แบบว่าให้มันเป็นแบบเอมารีจริงๆครับผมจริงๆตอนแรกก็อยากจัด outdoor แต่ว่ากลัวไปเองว่าแบบเฮ้ยมันถ้าฝนตกยังไงแดดร้อนอบอ้าวทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเห็นว่าแฟนๆเหมือนอยากจะแต่งชุดสวยๆมาก็เลยแบบ indoor ดีกว่าในร่มดีกว่า
คือตั้งใจที่อยากจะให้มันแบบอลังการให้สมกับฟอร์มยักษ์
ใช่ครับเพราะว่าแบบซีรีส์เราได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะน้องงานเปิดตัวก็ต้องใหญ่ตามซีรีส์นิดนึง
แต่ว่าชุดเล็กไปแล้วค่ะคุณพี่ออฟวันนี้เล็กไปนะ
เล็กแต่ถึงว่ามันแน่นใช่ไหมฮะ
หมายถึงชุดอะไรหมายถึงว่า เล็กใหญ่เออ
ครับ
ซึ่ง แบบว่าแบบแค่วันที่เปิดตัวก็คือทุ่มทุนไปเยอะมาก
ทุ่มทุนทุ่มทุ่มทุนเยอะมากจริงเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะมันก็แบบเป็น backdrop แบบงานแบบ ละเอียดมากทั้งทุกแบบว่ามุมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็อยากให้แฟนๆแบบเหมือนกับว่ามาแล้วก็สามารถแบบถ่ายรูปสวยๆกลับไปบ้านได้เขาแต่งตัวกันมาขนาดนี้
ความตั้งใจของซีรีส์เรื่องนี้
โอ้ก็ตั้งใจ มากๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้แหละครับว่าเราใช้เวลาในการทำมานานมากจริงๆในการเตรียมงานในการที่จะหาแบบเออ เขาเรียกว่าไงอะแบบว่าคนทีมงานที่แบบเป็นมืออาชีพมีผลงานมาแบบการันตีอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับว่าคิวต่างๆมันค่อนข้างยากมากเลยในการที่เราจะประกอบกันในนักแสดงที่ทุกคนเห็นนะครับก็ ถือว่าเป็นฟอร์มยักษ์ที่สุดเท่าที่เท่าที่เคยทำเลย
พูดถึงทุนพี่ออฟค่ะ
ครับ
เมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่แบบบอกว่าจะแตะเก้าหลัก
ก็ก็คือเรื่องจริง กับซีรีส์หนึ่งเรื่องที่จะขนาดนี้คือจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะไปไกลขนาดนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกก็วางไว้แหละว่าแบบเออมันจะประมาณหนึ่งประมาณแบบกลางๆแปดหลักกลางๆประมาณอ่ะประมาณสามสิบสี่สิบอะไรประมาณนี้แต่ว่าทำไปทำมามันเหมือนแบบ
เอ๊ะกลางๆคือเท่าไหร่ โอ้
เหมือนพอซีนนี้มันเต็มแล้วอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอีกซีนนี้มันเล็กไม่ได้กูต้องไปเหมือนกันแล้วมันไปอย่างนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบมีวันหนึ่งมีสติแล้วก็มานั่งคิดดูว่า
แล้วนะพี่ผ่านมาไม่มีสติหรอ
ไม่มีแบบว่ามีสติแล้วแบบเฮ้ยมันไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอเราทำไงเนี่ยแต่ว่า คือตอนเนี้ยก็ เขาเรียกว่าผ่านมาครึ่งทางเลยมาครึ่งทางพอสมควรแล้วอีกนิดนึงก็จะปิดกล้องแล้วครับก็ เอาเถอะไหนๆเราสุดแล้วก็ให้มันไปให้มันหมดแล้วกัน
มาที่มีสติแล้วมานั่งทบทวน
ครับ ก็
มองไหมคะว่าเอ้ยแบบ
ก็ก็ช็อกครับก็ก็ตกใจว่าแบบนี่เราทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> นั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเราไม่หยุดนี่มันจะมันจะไปไปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าก็นั่นแหละฮะสุดท้ายเราก็มานั่งมานั่งคิดแล้วก็รู้สึกว่าเราทำมาขนาดนี้แล้วก็ให้มันไปสุดดีกว่า ครับ
ซึ่งมันหมดไปกับอะไรบ้างคะเห็นว่าพี่อ กลับมาใหม่เยอะเหมือนกันสร้างใหม่
เยอะคือหลักๆอะ location เพราะว่า คือความเอมมารีเนี่ยมันมีหลายวังมากแล้วแบบ location แต่ละที่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าที่หนึ่งเนี่ยมันถ่ายได้หลายซีนบางที่เนี่ยเราเช่ามาเนี่ยแบบ หกหลักได้ไหมเออประมาณแบบหลายแสนอะอะไรเงี้ยแต่มันใช้ได้แค่ไม่กี่ฉาก
ๆเออเออ
มันต้องไปประกอบกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีที่เราต้องถ่ายที่ต่างประเทศซึ่งซึ่งจริงๆเรามีไปถ่ายเก็บมาบ้างแล้วซึ่งมัน
เออ
cost มันสูงมากไหนจะชุดที่แบบ เดี๋ยววันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นใน documentary ที่จะถ่าย อี พี ศูนย์นะครับคือชุดเราแทบไม่ซ้ำเลยในส่วนของแบบองค์ชายต่างๆองค์หญิงต่างๆคือชุดแทบไม่ซ้ำแล้วก็ตัดเย็บใหม่หมด แล้วก็แบบ งาน art อ่ะมัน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 แพงมากเลยครับแบบเตียงอะไรต้องเช่ามาต้องเป็นแบบของจริงทองต้องแท้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเลยทุกอย่างมันเลยแบบ เออมันเลยมันเลยมันเลยบาน
จะขับลุกร้อย
ครับ
เพราะมันยังเหลืออีกหลายคิวนะคะพี่อ๊อฟ
ก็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 มีสิทธิ์อยู่นะครับแต่ว่า อย่างอย่างน้อยเก้าสิบเก้าก็ยังดีไหม <laughs> ยังแบบรู้สึกในใจว่าเออเนาะมันก็ยังไม่ไปเก้า ครับ
แต่พอผลตอบรับมันออกมามัน
โอเคครับโอเคโอเคคือตอนเนี้ยถ้าเอาแบบแบบตรงๆเลยอ่ะมันเป็นงานที่แบบ เขาเรียกว่าเราไม่นึกไม่นึกถึงกำไรดีกว่าเรานึกถึงว่าเออเราทำไปแล้วเนี่ย มันให้อะไรกับคนดูแบบว่าคนดูได้ได้อะไรกับตรงนี้บ้างตัวเราเองเราภูมิใจในผลงานผลงานยังไงคือเราก็เลยมากลับมาโฟกัสตรงนี้เพราะจริงๆการที่ลงทุนซีรีส์เรื่องนึงเนี่ยไประดับเก้าหลักเนี่ยเอาถ้าพูดตรงๆมันมันยากมากเลยที่จะคืนทุนนะครับแต่ว่าเราเราตอนนี้เราเราเรามองผ่านเรื่องตรงนั้นแล้วเรามองไปในเรื่องของแบบ สิ่งที่จะออกไปมากกว่าว่ามันแบบคุ้มยังไงในส่วนของผู้ชมหรือในส่วนของแบบตัวค่ายเองที่ทำอย่างเงี้ยครับ
แต่เป็นโปรเจกต์ที่ ถูกคาดหวังไว้สูงตั้งแต่เปิดตัว
ใช่ก็กดดันครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าแบบมันก็
อืม
ต้องก้าวผ่านความกดดันให้ได้ครับก็กดก็กดดันพอสมควรเพราะว่าเราก็รู้ว่าแบบเออแฟนรอเยอะมากแล้วก็ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยด้วยแฟนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็นะฮะก็เลยก็ต้องทำอย่างสมเกียรติที่สุดไม่ว่าไหนตั้งแต่วันเปิดตัว ครับผม
ซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้พี่อ๊อฟแบบเราก็ต้องชี้แจงหลายรอบเหมือนกัน
อ๋อ
รายละเอียดต่าง
ใช่ก็เข้าใจก็คือเราเราก็คือถือว่าเป็น คือคนคุมอะเนาะมันก็ไม่มีใคร ที่จะสามารถอธิบายได้ดีเท่าเราฮะก็เลยตัดสินใจเอออธิบายไปคือคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเราก็คาดหวังแค่ว่าเออคนที่เขาตั้งใจอ่านตั้งใจที่จะวิเคราะห์จริงๆอ่ะจะเข้าใจว่าเออ process งานแต่ละครั้งอะมันไม่ได้ง่ายมันใช้เวลาจริงๆมันแบบ คือบางทีเนี่ยเราคิดพูดเนี่ยมันอาจจะแบบง่ายมากเลยอ่ะแต่พอมันทำจริงๆอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นซีรีส์อ่ะ บางวันถ่ายได้แค่ซีนสองซีนแต่ซีนนั้นมันแค่แบบสองสามนาทีอย่างเงี้ยครับมันมันการทำงานมันเลยแบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วเราก็ อย่างเราเราเป็นค่ายเนาะเราก็แบบมีนักแสดงแบบหลายท่านด้วยเราทำซีรีส์หลายเรื่องดังนั้นเนี่ยการ manage อะมันไม่ได้ง่ายจริงๆเราก็ต้องแบบเอออธิบายให้ทุกคนได้ฟังว่าเออมันเกิดอะไรบ้างหลังบ้านบางอย่างเราแบบอาจจะไม่ได้แบบสามารถบอกได้แบบทุกเวลาทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ถือว่าโพสต์ล่าสุดที่บอกไปก็คือ คือก็พยายามอธิบายเท่าที่อธิบายได้ให้ทุกคนเข้าใจว่ากระบวนการทำงานจริงๆเป็นยังไงแต่ว่าเห็นบางบางคนเอาไปสรุปในผมเขียนยาวมากแต่บางคนเอาไปสรุปใน Chat จี พี ที แล้วแบบสรุปมาสั้นมากแต่รู้เรื่องทุกอย่างบอกว่าปัญหาอยู่ที่ผมที่ผมเขียนยาวใช่
แปลว่าจริงๆในในส่วนของ part พี่อ๊อฟก็อยากที่จะเคลียร์ให้
ใช่คือคือจริงๆอยากให้คนสบายใจแหละครับจริงๆการออกมาแต่ละครั้งอะคือเราทำใจมาแล้วแหละว่ามันมันต้องมีเสียงที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเราหรือว่าเสียงคนที่ไม่ได้เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเราโฟกัสในสุดในในจุดที่เรา คิดว่ามันเป็น fact ความจริงคือใครจะ take ไปยังไงเราเราเราขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่เราต้องโฟกัสที่สุดคือผลงานแหละครับ
ในหลาย ๆ ครั้งที่แบบเราต้องออกมาชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย รับ feedback ไหมคะเพราะว่าเอ้ยพอเราเออ
รับก็รับก็ก็ก็ผมก็ทั่วไปอ่ะมันมันเจอมาเยอะจริงแต่ว่ามันมันก็รู้สึกรู้สึกนะฮะหมายถึงว่าเวลาเราเจอคอมเมนต์อะไรที่มันแบบบั่นทอนหรือว่าคนที่ไม่เข้าใจแล้วแบบเอาไปพูดในในมุมที่มันแบบ เราแบบโอ้ยอยากจะไปตอบทุกทุกทุกคอมเมนต์เหลือเกินแต่เราก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็มีมีทำให้เราแบบท้อเหมือนกันนะพูดตรงๆคือบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราตั้งใจทำงานแต่ว่าเขาไปโฟกัสอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบนอยๆรู้สึกว่าเอ้ย ผลงานที่เราตั้งใจมันมันออกมามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผลงานมากกว่าแต่ว่า คือทุกครั้งเนี่ยก็จะต้องดึงสติตัวเองแหละว่าแบบเฮ้ยสุดท้ายแล้วนะเราก็ต้องโฟกัสที่ผลงานแล้วก็ต้องเข้าใจในมุมมองของความหลากหลายในความคิดด้วย
เราก็เลยอยากพิสูจน์ด้วย
ใช่คือผมว่าผลงานทุกเรื่องอ่ะมันก็ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานหมดนะครับอืมคือคืออันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่แบบผู้ชมแล้วว่าแบบเออมันออกมาเป็นยังไงแต่ว่าเราเราแค่รู้ว่าคือเราตั้งใจมากๆเรามี passion กับงานที่เราทำทุกงาน
ซึ่งมันก็มีคำชื่นชมด้วยค่ะว่า มันดีเจริญขึ้นเรื่อย
อ่าขอบคุณมากครับเพราะว่าเราก็เราก็ตั้งใจจะเติบโตจริงๆแหละแต่ว่าการเติบโตนั้นมันก็คงไม่ได้แบบโรยด้วยแบบกลีบกุหลาบเนาะมันก็คงต้องมีอุปสรรคความคิดเห็นต่างๆนานาจริงๆผมเองก็ พยายามที่จะแบบเขาเรียกว่าเสพน้อยลงบ้างเหมือนกันบางครั้งเออเพราะว่าบางทีหลายๆคนน่ะแบบคนในวงการหลายๆคนน่ะชอบมาถามว่า เฮ้ยแกทนได้ไงวะแกแกรับได้ไงวะแกแบบแกต้องออกมาพูดทุกเรื่องเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับคือผมแค่บอกว่าเออในในช่วงเนี้ยเราเรายังรับ feedback ได้เรายังสามารถ พูดอธิบายได้แต่ถ้าวันหนึ่งแบบเราเราแบบ แบบเหนือการควบคุมได้จริงๆอ่ะก็อาจจะเหมือนหลายๆที่ที่เราอาจจะต้องแบบเออคุมตัวเองแล้วก็ล็อกนิ้วนิดนึงแล้วก็โฟกัสที่ผลงาน ไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนเนี้ยเราแค่เห็นความไม่สบายใจของหลายคนที่อาจจะไม่เข้าใจเราแค่อยากให้ทุกคนอ่ะ มันจะถึงช่วงเวลาที่ดีๆแล้วใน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 ตอนนี้หรือในอนาคตที่ที่ซีรีส์ดูมันดิมันจะมีมาเรื่อยๆอ่ะอย่างน้อยอ่ะ คนที่อ่านบทอย่างน้อยคนที่ได้ฟังเราเขาจะได้สบายใจอย่างน้อยเขาจะได้แบบเอออาจจะมีความสุขมากขึ้นในการที่เขาเข้าใจสิ่งนี้แล้วเขาไม่ต้องมาเคลือบแคลงใจอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าในใน part ของการดูแลค่ายดูมันดิก็คือดูแลในแบบที่เป็นครอบครัวที่แบบ แคร์
คือ
คอย
คือจริงๆแล้วตอนนี้ครับคือความเป็นครอบครัวมันมันมันอยู่ในสายเลือด ของดูมันดิทุกคนนะครับแต่ว่าการทำงานอ่ะคือบางทีเนี่ยพอพูดครอบครัวปุ๊บอะมันอาจจะดูแบบทำงานแบบไม่มืออาชีพแต่ว่าจริงๆสำหรับเราตอนนี้เราก็พยายามทำงานอย่างมีอาชีพมากขึ้นเรามีทีมงานเยอะขึ้นเรามีเอ่อกฎระเบียบอะไรต่างๆเยอะขึ้นแต่ความเป็นครอบครัวหมายถึงสำหรับผมนะมันหมายถึงว่าการรักและเกื้อกูลกันการที่เราเมตตาต่อกันการที่เราสามัคคีต่อกันอันนี้คือสิ่งที่ มันยังคงอยู่ในองค์กรเรา แต่ว่าการเติบโตที่จะต้องแบบมืออาชีพมากขึ้น ต้องเด็ดขาดมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังจะต้องทำอยู่เรื่อยๆในอนาคตแล้วคิดว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นเรื่อยๆตาม step
วันนี้พอสร้างแบบว่าความอลังการแล้วอ่ะลองวิ่งย้อนมาเดินดู
ก็ก็ขนลุกนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบ เออก่อนที่จะจัดงานอ่ะก็ก็เราก็จะได้เห็นทุกอย่างนะครับว่าเออเขาก็ถามว่าเราอยากได้อะไรบ้างเออแบบอยากให้มีอะไรตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็ภูมิใจนะครับเพราะรู้สึกว่างานมันสวยจริงๆแบบมันไม่จกตา <laughs> มันสวยก็เลยก็เลยก็เลย happy ครับก็เลย happy ว่าแบบ คิดว่าแฟนๆก็น่าจะชอบ
จริงแต่ว่าหลายวันก็ไม่ได้กำไร
จริงๆนะคือคืออันเนี้ยต้องต้องต้องเรียนตามตรงคือ คือหลายๆอย่างองค์ประกอบอะค่าเช่าค่าอะไรหลายๆอย่างอะมันมันมันสูงจริงๆแต่ว่า บัตรอะเราขายเพื่อที่อย่างน้อยอะได้อะไรมาบ้างแต่ถามว่ามันต้องประมาณแบบสามรอบเลยนะ แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าโอเคมันคือมันคือมันคือ ครั้งแรกอะหมายถึงว่ามันคือการรวมตัวกันก็เลยไม่ได้ไม่ได้โฟกัสเรื่องกำไรอย่างที่บอก
คือ จัดงานเนี้ยไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบเฮ้ยได้ทุนคืนกลับมา
ใช่ ใช่ใช่
อยากเอา feel
ก็อะไรนะเอา feel ก็เอา feel อยู่แต่ว่าคงไม่ถึงขั้นขั้นกับเอาฟรี
อยากเอา feel ไหม เอา feel ไหมเขาบอกว่าแบบว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ก็ อนาคตอาจจะยอมเสียบ้างก็ได้ ถ้าเกิด
ไปถึงเสียแล้วเสียหน้าไปถึงเสียหน้า
เราเล่นเราเล่นเราเล่นก็ก็ก็ทำให้มันดีที่สุดครับแบบอาจจะก็ก็ไม่อยากเสียนะไม่มีใครอยากเสียหน้า
เสียไม่ได้ เราก็เลยเลือกที่จะเสียเงินแทน
ใช่ ใช่แต่ถ้าวันหนึ่งเออก็ ก็ก็อาจจะต้องแบบมีสติกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ สติ กลับมาไม่สุดเท่าไหร่
เออเดี๋ยวรอแบบขายอะไรเสร็จสับอาจจะกลับมา
อ่าอาจจะกลับมาแต่ว่าไม่เป็นไรคือมั่นใจว่าผลงานออกมาจะทำให้เราแบบเอ้ยคุ้มค่าอะไรอย่างนี้ครับ
เออ เพราะว่าเหลืออีกนิดหน่อยก็หมายถึง
ใช่อีกนิดนึงก็จะปิดห้องแล้วก็ไม่นิดมากแต่ก็ <laughs> ก็ประมาณประมาณสิบคิวก็อาจจะปิดแล้วครับ
ก็รอดูวันที่
วันที่สามซึ่งวันนี้วันที่ยี่สิบหกเนี่ยเป็น อี พี ศูนย์เป็น documentary ทุกคนก็จะได้เห็นว่า กระบวนการทำงานของซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างทีมงานแต่ละคนมาจากไหนทำอะไรมาบ้างเขามี passion การทำงานยังไงน้องๆแต่ละคนแบบ ภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้แค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับพวกก็จะได้เห็นเบื้องหลังทุกทุกทุกสิ่งอย่างเลยยันกระทั่งแบบวงออเคสตราที่แบบต้องมาเล่นสดทุกสกอร์อะไรเงี้ย ส่วนซีรีส์จริงๆนะครับก็ฉายวันที่สามพฤษภาคมนี้นะครับที่ช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ทาง ไอ ซี อี แบบเวอร์ชัน uncut นะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งก็ ไปดูกันได้ครับหวังว่าแบบซีรีส์เรื่องนี้จะแบบขับเคลื่อนอะไรหลายๆอย่างในสังคมแล้วก็ production ประเทศไทยด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว